ไปได้แล้ว นะลุงไอติมนะ คุยตักเอาคนในตี้วะ เอ๊ะ สองอัน ใส่เน้นๆเลย <laughs> ใส่บานย่างไปเฮีย ให้ไปไหนวะครึ่งจอก <laughs> ปันเหรอคือคันเดียวดีมันยังก่อน <laughs> เอาแล้วอันเจ้าเอามาสี่ห้าหลังนั้นไปไหนนะ
ไง
อันที่เอามาค่ายแต่ก่อนนะ เข้ามาส่งนะรถนั้นรถนี้นะมีไล่รถนะ
เอ้ยกำไรน้อยตายนี่
เอาดิ
กล่องหนึ่ง
รับมาแล้ววะบ่
พอเกิงเนี้ยพอเกิงเนี้ย250อ่ะ
เออ
พอเกิงเนี้ย
เออ
เกิงใต้แบบเนี้ย
เออ
250แล้วให้ได้กำไรให้
อ๋อเฮา มันค่ายเฮานะ250บ่
เออ
โอ้ยบ่ได้แล้ว
จะสูงสนี้
สะเหาะมันเฮ็ดมาหันมันก็ได้กำไรอยู่แล้ว
อืม
แม่นบ่
อืม ค่ายห้องเข้าซื้อนะ
เออ แห่แนวบัตรไข่ข้องให้เข้าเหนียวเอา คือไอ้นี่นะสุ่มนะ ขึ้นเอาขึ้นเอาเฮาบ่ได้ขึ้นนะ
อืม
ปั่นไข่ข้องให้เข้าเลย เอาระเบิดนะเกินนะค่อยวางไว้นะ
อ๋อ
ปั่นไข่ข้องให้เข้า เฮ้ดื้อ ไอติมจอกละ5 บาท <laughs> เอาไหม เอาไหม เอาจอก บ่ <laughs> มันฮ้อนเอา เก้าอี้ใหม่ แดดโคตรร้อนครับ คนไม่มีคนว่างวันเนี้ย คนหาย <laughs> กี่โมงแล้วเนี่ยบ่ายโมงแล้วครับ เดี๋ยวก็จะมาอีกทีก็ประมาณ บ่ายสาม บ่ายสามครึ่ง นี่แดดโคตรร้อนครับ เขาโทรมาสั่งน้ำแล้วครับเที่ยวนึง เดี๋ยวรอแดดเย็นๆก่อนครับ ค่อยไปส่ง ร้อนครับ โคตรร้อน มันก็เป็นสแนว